คนเก้าประเภทนี้อย่าไปรู้จักเขาเลย เพราะยิ่งรู้จักยิ่งเหนื่อย คนแรกเลยคือคนที่เขามองเห็นความสำคัญของเรา แต่ตอนที่เขาหมดตัวเลือกแล้วนะจำไว้เลยนะครับว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเลือกสุดท้ายในชีวิตใคร เพราะเราทุกคนมีคุณค่ามากมายที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเสมอ คนพวกนี้เลิกคบไปเลย เพราะเขาไม่มีความจริงใจ เพราะเขาก็จะมองเห็นค่าเราในวันที่เขาหมดตัวเลือกแล้วเท่านั้น สอง คนที่ติดขี้เกียจแต่รักในความสบาย คนบนโลกนี้ชอบความสบายทุกคนแหละแต่ถ้าสบายแล้วต้องเอาเปรียบคนอื่นอยู่บ่อยๆ หรือชอบผลักภาระมาให้เราคนพวกนี้เลิกคบได้ก็ดีนะ แต่เราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะคนพวกนี้เขาก็จะมีวิธีพูดจูงใจให้เราช่วยเขาจนได้แหละ สาม คนที่ฟาดงวงฟาดงามเวลาที่ไม่ได้อะไรดังใจ คนพวกนี้ไม่เคยคิดจะแยกแยะเลย เก็บกดอารมณ์ด้านลบเอาไว้ ประมาณว่าเหมือนเด็กไม่รู้จักโตนั่นแหละครับความอดทนไม่มีแบกรับความกดดันกับสิ่งที่เจอไม่ได้ ต้องคอยให้คนอื่นเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลาจนเสียนิสัย พอไม่ได้ดั่งใจก็โกรธฟาดงวงฟาดงาเหวี่ยงวีนไปทั่ว อยู่กับพวกนี้เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ สี่ คนที่หวังแต่จะได้แต่ไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้ใครเลย พูดง่ายๆ เห็นแก่ตัวนั่นแหละครับ คบไปก็มีแต่เสียดายเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกดีๆไปอีกด้วย ห้า คนที่รู้ว่าตัวเองไม่ดีพอแต่ไม่เคยปรับปรุงแก้ไขเลยอ่ะ ก็เอาแต่พร่ำบ่นว่าฉันยังไม่ดี ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ก็ดีนะที่รู้ตัว แต่ประทานโทษ พวกเนี้ยไม่เคยคิดจะปรับปรุงตัวเองหรอก แล้วไอ้คำพูดข้างต้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มขึ้น คบกับคนพวกนี้ก็จะมีแต่ย่ำอยู่กับที่ละครับ หก เอาแต่โทษคนอื่นจนลืมมองตัวเอง ผิดคนอื่นน่ะใหญ่เท่าภูเขา ผิดของเราแค่เส้นขนเล็กนิดเดียว เอาแต่โยนความผิดให้คนอื่นจนลืมมองดูสิ่งที่ตัวเองทำ ไอ้พวกเนี้ยขี้ขลาดรับไม่ได้กับความจริงที่เกิดขึ้น อยู่กับไอ้คนพวกนี้มากๆนะ เราอาจจะมีอคติกับคนรอบข้างไปด้วย เลิกคบเถอะ เจ็ด คนที่คิดว่าความคิดของตัวเองดีกว่าทุกคนเสมอ เรียกอีกอย่างว่าไอ้พวกคนใจแคบ ไม่ค่อยรับฟังไม่ค่อยเปิดรับความคิดเห็นของใคร ความคิดเห็นคนอื่นน่ะเหรอ มีแต่เรื่องแย่ๆ มีแต่เรื่องให้ติตำหนิ อยู่ใกล้มากๆตัวเราก็ไม่ต้องพัฒนาอะไรเลย แปด คนที่ชอบมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป แล้วแถมมองร้ายกว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นด้วย ซึ่งมันก็ไม่เคยช่วยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมาเลย ใครอยู่รอบข้างนะ ก็มีแต่ความหดหู่อยู่ในใจ พูดคุยอะไรแต่เรื่องลบๆ อาจจะทำให้ชีวิตเรามืดมนและไม่เคยพบกับความสุขเลยก็ได้ และเก้าครับ คนที่พูดคำว่าขอบคุณไม่เป็น แม้แค่พูดคำว่าขอบคุณยังทำไม่ได้เลยแล้วคนนี้สมควรจะได้รับน้ำใจดีๆ หรือจะดึงดูดให้คนอยากจะมาทำความรู้จักด้วยไหม เพราะเขาไม่เคยสำนึกบุญคุณใครอยู่แล้ว คิดแต่ว่าเอาให้ตัวเองรอดอย่างเดียวก็พอ จะอยู่ที่ไหนเจอคนเก้าประเภทนี้ถ้ายังไม่รู้จักก็ไม่ต้องไปทำความรู้จักเขา หรือถ้ารู้จักกันแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขาเป็นหนักๆนะ เลิกคบได้เลยก็จะดีมาก แต่ที่สำคัญตัวเราเองอย่าเป็นคนเก้าแบบนี้ก็พอแล้วครับ